สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้
อยู่กับ
เฟิร์ส
Channel
วิววันนี้อยู่ในเกม
Summoner
Summoner เกลือ นี้กิจกรรมใหม่
วันนี้ก็กิจกรรม Jujutsu Kaisen
เป็น Summoner collab กับ แอนิเมชันอะ
อยากได้ตัวไหน
แอนิเมะอะมันอนิเมะอะ
ใช่ได้
มีตัวอะไรมาบ้าง
นี่อยากได้ตัวนี้เพราะว่ามัน
โกโจไง
โกโจอยากได้ธาตุน้ำเพราะว่ามันเหมือนต้นฉบับชุด
นี่แหละ
อิตาโด
มีใครเนี่ย
ริต้องธาตุไฟเห็นไหม
พระเอกคือตัวไหน
นี่ไงพระเอก
ชื่ออะไรยูจิเนี่ย
ซูจิ
ได้นั่นไอ้หัวน้ำเงินนั้น
ในหัวน้ำเงิน
ฟูมิ
มันต้อง
ใช่ไหน
เมกุมินี่ต้องธาตุน้ำมันถึงจะเป็นแบบเหมือนต้นฉบับ
อ๋อเมงุมิ มันในอันนี้ไปวันนี้มี
แล้วก็มีโนบาระอีกตัวหนึ่ง
โนบุระมันสี่ดาวไม่เอาเอาโกโจ
สี่ดาว ไอ เมกุมิก็สี่ดาว
อยากได้โกโจ
ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาเลยนะ
วันนี้มีกี่ใบสกอร์ส้ม
400ใบ
400ใบ นี่เพิ่มเรทด้วยไป
กดเลย
ดวงมาไหม
มาแน่นอน
แน่นอนจัดไป
ไป
แรก มาไหม
ต้องได้
อันแรกเงียบกริบ มาไหม
มาไหม
มาแล้วอุ้ยโอ้โหผ่าเท่ด้วยแต่สี่ดาวนะจ๊ะ
อุ้ย สี่ดาว ฟูชิงุโระ อุ้ยค่ะ
โกโจ เอา อันนี้หลุดเลท
หลุดเลย ถ้ามันอยู่ในเลนมันจะเป็นแบบเมื่อกี้
เป็นวงแหวนเวทอะ
ใช่ มันไม่มีในเรื่องนะ
นะ โกโจแมว
โอ้ยหลุดเลท
อยากได้โกโจโกโจมาไหม
โกโจต้องมา ไอคิดแคท ในเรื่องมันเป็นคิดแคทนะพ่อ
คิดแคทอะ
มันตายเป็นคิดแคท มันโดนไอสุคุนะตัวร้ายตัด นี่ไง
โกโจเฮ้ย5ดาวมาโกโจเปล่า
เฮ้ย ฟูชิ
แม่
5 ดาวเทียม
ได้เมงูเมีย
5ดาวเทียม เหรอ
ไม่มั้งก็5ดาวแหละ
ไม่ฟูชิงุโระมันเป็นสีดาวนี่
เหรอไม่มาแล้วแต่ธาตุมั้งว่าธาตุไหนเป็น
อันนี้ธาตุลม5ดาว ทำไมไม่เป็นโกโจอ่ะชุดเหมือนโกโจนึกว่าได้โกโจโห
อยากได้โกโจ
หมดกัน เฮ้ย หลุดเลท ไหน เกลือมาก
เกลือสุดๆ
เกลือ
โกโจ
เฮ้ย
เฮ้ยโกโจโกโจ
5 ดาว
โกโจป่ะ
โนบาระ
โอ้โห
ธาตุน้ำ
นี่แสดงว่ามัน
5 ดาวเทียม
ใช่
จริงๆอาจจะ3 ดาวด้วยก็ได้นะเพราะตอนอยู่เนี่ย
อืม
ตอนอยู่4 ดาวมันก็เป็นสีม่วงอะ
อืม
เกลือ
โกโจซาโตรุ
เฮ้ยหลุดเลท ข้ามเลยนะหลุดเลท
อืม
หลุดเลท ไซบอก ตะกาก
ซ้ำ
หลุดเลท
โอ้
ทำไมหลุดเลทบ่อยจังหลุดเลท
เออ
โจโจไม่มาบ้างเลยเหรอ
ขอโกโจสักตัวหนึ่ง ธาตุอะไรก็ได้นะ
โอ้โห
อยากได้ธาตุอะไร
อยากได้ธาตุน้ำมันจะได้เหมือนต้นฉบับ
เอาให้ได้โกโจก่อน
<laughs>
อืม
แล้วสุกุนะ
สุกุนะมันตัวแจกธาตุมืด
ดีปะใช้ยัง
ยังไม่ได้ลองใช้เลย
เนี่ย โอ้ยหลุดเลท ไปเกลือ เกลือ เฮ้ย
เฮ้ยโกโจโกอ๋อสีดาวอีกแล้วตัวอะไร
เอาสี่ดาว อิตาโรริ
ยูจิธาตุลมเออ
หลุดเลย เฮ้ยตัวใหม่เอาสี่ดาว
อืม
นึกว่า5 ดาว โกโจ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 หลุดเลยโกโจโกโจโกโจ ต้องพูดอย่างนี้ ไม่อยากได้โกโจอย่าเอาโกโจมานะ
เออ ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาอีเวนต์จูจูสึเนี่ยไม่อยากได้สักตัวเลยไม่ต้องเอามาหรอก
อืม จะหมดแล้ว
ไม่ต้องเอามาหรอกจูจูสึอะเอามาทำไมเนี่ย
อืม
หลุดเลยอีก มันน่าจะไม่ให้จริงๆ
5 ดาวด้วย ลิงซ้ำ
<laughs> โอ้โหพยายามอุ้ยหลุดไม่หลุดเลย4 ดาว
โอ้สีดาว
ฟูจิสกิ ไปด้วยหลุดเลย ซ้ำด้วย
ซ้ำด้วยย่อยย่อยออกไปอีกไหม
ไม่อยากได้โกโจไม่อยากได้ยูจิ เฮ้ยอ๋อหลุดเลย หลุดเลย เป็นอะไรกับหลุดเลยเนี่ย ไป หลุดเลส
อืม โกโจซาโตรุ
เหลือ132แล้ว
โกโจจะมาไหม
หลุดเลส
อืม
หลุดเลท
โอ้ โกโจ
หลุดเลท
โกโจ
เฮ้ย เดี๋ยวคลิปนี้ไปนับนะว่าเฟิร์สพูดหลุดเลทไปกี่คำ หลุดเลท
ดังด้วย
เพิ่งได้วันนี้ไงไอตัวเนี้ย
อืม
เพิ่งได้เมื่อตะกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โกโจ ไม่มาจริงดิ คอนโด อืม
หลุดเลทอีกแล้ว หลุดเลท
อือหือ
เป็นอะไรอ่ะ หลุดเลท
โอ้
หลุดเลท ตามมาตั้งนานเนาะ
นั่นน่ะสิ
หลุดเลท้
โอ
อีก 40 ใบ
40 ใบสุดท้าย
กดได้อีก10กดได้อีก4ครั้ง
กริบเลย
โอ้ย ไม่หลุดเลทก็กริบ
อือหือซึม
สองใบสองครั้งสุดท้าย
โกโจ มาไหม โกโจ
หลุดเลทอ่ะ หมดเลยอดได้
หมดแล้วหมดกัน หลุดเลทด้วย
หลุดเลทอีก
อ่า ไปเปิดธาตุ
ทำไมไม่เอาที่เราสุ่มได้ลิงอันนั้นมาสุ่มให้ได้กดโจ
นั่นสิ ธาตุไฟ
เฮ้ยไก่อ๋อนึกว่าไก่
อืม อือหือ ไม่ได้โกโจจริงดิ
หืม หลุดเลท หลุดเลท
อืม
หลุดเลท หลุดเลท
โอ้
มีแสงมืดด้วยเหรอ
อืมใช่
วิมืดก็เท่นะ แต่แสงทุเรศ อันเนี้ย อันเนี้ย
เออ
ได้ปะ
ได้กดเลย อืม
หลุดเลทเหรอ
หลุดเลท
โอ้โห เฮ้ย
นี่เอ้าโกโจมา โกโจไหมล่ะ ตีดาวอะ
โอ้ย เฮ้ย
เออ โกโจมา
กี่ดาวโนไปละ
โอ้ แมวหลุด เรียบร้อย อ่ะได้
อย่างนี้ได้ไหม
หลุด หลุด โอ้
รูท
โอ
รูท้
ไม่ได้เลย นี่ไงมีภาพรวม
วายุ
โอ้ no ไม่มีเลย
เฮ้ยหลุดเลท หลุด
มันเพิ่มเรทจริงไหม
นั่นดิ เพิ่มเลทหรือลดเลท มีเพิ่มเลทได้ตัว5ดาวไหม
นั่นน่ะสิ เรียบร้อยหมดแล้วหมด มีแสงมืดเออ
อุ้ย กด แสงมืดเปิดเลยไหม
เอาไปละ
เอาปะล่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แสงมืดเลยเนาะ
เออได้โกโจเลยไหมล่ะ
ข้ามได้ปะถ้าไม่ผ่า
ได้
เก็บมาตั้งนานเพิ่งได้19ใบ
เออ โอ้โห
ช้าๆหน่อยเนาะ
เออ ไม่ผ่านเลย
มีอีก1เดือนเอ้ย2เดือน
สะสมต่อไป
ไม่ผ่าเลยอะ กดดิ
เรียบร้อยซึม
เศร้า
นี่อ่ะกดได้อีก3ที โอ้โห
เลด
โอ้โห
หลุด ลองแบบไม่ใส่เลดปะ ลองไหม
ได้
หลุดเลย
เรียบร้อย
ไม่หลุดอะเปิดไม่ได้ใส่
หมด
สำหรับจบคลิปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้
จบเพียงเท่านี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร บ๊ายบาย